สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูอ้อมนะคะ วันนี้นะคะครูอ้อมจะมาสอนหนังสือเชานะคะ นี่เลยค่ะ เล่มสีฟ้าแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะหนังสือเตรียมความพร้อมและเชา อ่าเด็กๆพร้อมแล้วหยิบหนังสือขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ในเมื่อเด็กๆได้หนังสือแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดหน้าที่ ยี่สิบสอง เลยค่ะ นี่เลยค่ะ หน้าที่ ยี่สิบสอง นะคะ มีสองกับสองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกันนะคะ จงกากบาทรูปที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน รูปที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ ก็คือสิ่งของที่เราใช้ ด้วยกันนะคะ อย่างเช่น ถุงมือ ไวโอลีน เสื้อ แจกัน ถุงเท้า เด็กๆคะทั้งหมดเนี่ยอะไรที่เราใช้อยู่ในตัวเราบ้างคะ นั่นแหละค่ะ คือสิ่งเดียวกันนะคะ ก็อย่างเช่น ถุงมือเราใช้ในร่างกายใช่ไหมคะ ไวโอลีนเราใช้ไหมคะลูก อ่าไม่ใช้เราก็ไม่กานะคะ ต่อมาเสื้อ เสื้อเราใช้ไหมคะ ใช้ในร่างกายไหมคะ เอาใช้เราก็กาลงไปนะคะ แจกัน แจกันเราใช้ในร่างกายไหมคะลูก ไม่ใช้นะคะ ต่อมาถุงเท้า เด็กๆใช้ถุงเท้าในร่างกายเราไหมคะ ใช่เลยค่ะ ใช้นะคะ เราก็กาลงไปนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ข้อต่อมานะคะ ก็จะมี องุ่น ดอกกุหลาบ แล้วก็แตงโม ลูกพลับ แล้วก็กระเป๋าค่ะ เด็กๆคะอะไรที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน กลุ่มเดียวกันอันนี้เขาเรียกว่าผลละไม้เก่งมากเลยค่ะ ให้เด็กๆหยิบดินสอมาเลยนะคะ มาเลยค่ะ อะไรที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันบ้างคะ อ่าเก่งมากเลยองุ่นอ่ากาลงไปเลยค่ะ ต่อมาเลยคะ กุหลาบอยู่ในกลุ่มผลไม้ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ต่อมาเลยคะเด็กๆ แตงโม แตงโมเป็นผลไม้ไหมคะ เอาเป็นกากบาทลงไปเลยค่ะ ต่อมาลูกพลับ ลูกพลับอยู่ในกลุ่มผลไม้ไหมคะ อ้าวเก่งมากเลยค่ะ เป็นกากากบาทลงไปเหมือนเดิม ต่อมากระเป๋า กระเป๋าเป็นผลไม้ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ไม่กานะ อ่ะข้อต่อมาค่ะ ข้อต่อมามีอะไรบ้างเอ่ย มีไก่ มีจรวด แล้วก็มีแอปเปิ้ล แล้วก็มีวัว แล้วก็มี กระทิง อ่ะ กลุ่มนี้กลุ่มเดียวกันอันนี้เด็กๆว่าเป็นกลุ่มอะไรคะ เก่งมากเลยกลุ่มสัตว์นะคะเราลองมาดูซิว่าอะไรที่อยู่ในกลุ่มสัตว์บ้างไก่ไก่เป็นสัตว์ไหมคะเด็กๆเป็นอ่ะกากบาทเลยค่ะต่อมาจรวดจรวดเป็นสัตว์ไหมคะไม่เป็นนะคะต่อมาแอปเปิลแอปเปิลเป็นสัตว์ไหมคะลูกไม่เป็นต่อมาวัว วัวเป็นสัตว์ไหมคะอ้าวเป็นกาเลยค่ะ ต่อมากระทิงกระทิงเป็นสัตว์ไหมคะโอ้ยเก่งมากค่ะเป็นกากบาทเลยค่ะ มาแล้ว ต่อมานะคะ ข้อต่อมานะคะมีเฮลิคอปเตอร์ เครื่องบิน มีดแล้วก็เครื่องบินแล้วก็ เก้าอี้ อะไรที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันคะเด็กๆโอ้ยเก่งมากเลยค่ะเครื่องบินเรามาดูสิคะเฮลิคอปเตอร์เป็นเครื่องบินไหมคะเป็นเก่งมากค่ะต่อมาเครื่องบินโอ้อันนี้ง่ายเลยเป็นเครื่องบินเหมือนกันกากบาทเลยค่ะต่อมามีดมีดเป็นเครื่องบินไหมคะ ไม่เป็นไม่ต้องกานะคะลูกต่อมาเครื่องบินอีกแล้วโอ้โหง่ายมากกาเลยค่ะต่อมานะคะเก้าอี้เก้าอี้เป็นเครื่องบินไหมคะไม่เป็นไม่ต้องกานะคะแล้วให้เด็กๆนะคะดูหน้าต่อมาเลยนี่ไงคะหน้าที่ยี่สิบสามนะคะมีสองกับสามอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์พร้อมๆกันนะคะ ให้ระบายสี รูปทรงต่างๆตามที่กำหนดอ่าให้เด็กๆนะคะหยิบสีให้พร้อมเลยอันดับแรกคือสีเหลืองเด็กๆหยิบสีเหลืองมารอเลยค่ะ แล้วก็สีเขียวนะคะ แล้วก็สีแดง และก็สีน้ำเงินอ่าเด็กๆหยิบสีมาครบยังคะ อ่าหยิบสีแล้วให้เด็กๆอันดับแรกเลยหยิบสีเหลืองมาเลยค่ะ นี่ไงคะสีเหลืองเด็กๆหยิบได้ยังเอ่ยอ่ะได้แล้วนะคะ ข้อแรกเลยค่ะให้เด็กๆนะคะหยิบสีเหลืองมาเลยค่ะนี่ไงคะสีเหลืองใครได้เหมือนครูอ้อมบ้างเอ่ย อ่าเด็กๆได้สีเหลืองแล้วนะคะให้เด็กๆชี้ตรงนี้เลยค่ะรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เห็นไหมคะอ่าได้ชี้สี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วหยิบสีเหลืองนะคะระบายไปตรงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยค่ะอ่าระบายยังคะ อ่า ใครระบายเสร็จแล้วนะคะหยิบสีเขียวรอครูอ้อมไว้เลยค่ะ หยิบสีเขียวยังคะ อ่าเด็กๆได้แล้วนี่ไงคะสีเขียวมีใครได้สีเขียวเหมือนครูอ้อมบ้างเอ่ย ให้เด็กๆนะคะ นำสีเขียวมาระบายไว้ตรงที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยค่ะคือรูปนี้นะคะที่ครูอ้อมชี้เด็กๆเห็นไหมเอ่ยอ่ะระบายไว้เลยค่ะ ต่อมานะคะ ให้เด็กๆหยิบสีแดงรอครูอ้อมไว้เลยค่ะ ได้ยังเอ่ยนี่ไงคะสีแดงมีใครยังไม่ได้สีแดงไหมคะ อ่าถ้าเด็กๆได้สีแดงแล้วนะคะให้เด็กๆนะคะระบายที่เป็นวงกลมตรงนี้เลยค่ะระบายด้วยสีแดงนะคะ อืม อ่าได้ไหมเอ่ย ต่อมาให้เด็กๆหยิบสีน้ำเงินรอครูอ้อมเลยค่ะ อืมนี่ค่ะสีน้ำเงินเด็กๆเห็นสีน้ำเงินไหม อ่ะใครได้สีน้ำเงินแล้วนะคะ ระบายตรงที่เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้เลยค่ะ อ่า เรียบร้อยไหมคะ ต่อมานะคะภาพนี้นะคะ จะให้เด็กๆนะคะ ระบายสีตามคำสั่งเลยนะคะก็คือ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้ระบายด้วยสีเหลือง ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสระบายด้วยสีเขียว และที่เป็นวงกลมนะคะให้ระบายด้วยสีแดงเลยนะคะส่วนรูปที่เป็นสามเหลี่ยมนะคะให้เด็กๆนะคะหยิบสีน้ำเงินระบายให้เรียบร้อยเลยนะคะ อ่ะพอเราเสร็จแล้วให้เด็กๆเปิดมาหน้าที่ยี่สิบสี่เลยค่ะ หน้านี้ค่ะมีสองกับสี่เก่งมากเลยค่ะเรามาอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกันนะคะ โยงเส้นจับคู่รูปสัตว์และเงาให้ถูกต้อง อันดับแรกเลยนะคะเด็กๆหยิบดินสอมาเลยนะ เราจะมาดูรูปสัตว์นะคะและเงาต่างๆของสัตว์นะคะเนี่ยรูปแรกรูปหมีกลางมือใช่ไหมคะ เราลองมาดูซิเงาหมีกลางมืออยู่ตรงไหนนะ โอ้ใช่เลยค่ะอยู่ตรงนี้เราก็ลากเส้นมาเลยค่ะ ข้อต่อมานะคะรูปหมีทำไมคะ หมีหรือลิงเอ่ยมันก็เหมือนหมีเนาะลูกเนาะแล้วก็เหมือนลิงใช่ไหมคะ เอาเป็นลิงแล้วกันนะคะลิงลิงลิงตัวนี้นะคะกำลังชูอะไรลูกชูแขนนะคะให้เด็กๆลองดูสิคะว่าลิงชูแขนตัวไหน เงามันเป็นแบบไหนให้เด็กๆลากเส้นไปเลยนะคะมานะคะรูปสุนัขนะคะเด็กๆเห็นรูปสุนัขไหมเอ่ยอ่ารูปสุนัขกำลังกางขาทั้งสี่ขาเลยเด็กๆลองดูซิว่าเงาสุนัขที่กางขาน่ะคือเงาไหนแล้วให้เด็กๆลากเส้นไปเลยนะคะ ข้อต่อมานะคะหน้าที่ยี่สิบห้าแล้วนะคะหน้าสุดท้ายแล้วนะ มีสองกับห้านะคะเดี๋ยวเราจะมาอ่านโจทย์พร้อมกันนะคะ จงหาภาพในช่องขวามือโดยกากบาททับภาพที่ตรงกับช่องซ้ายมือ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ กาให้เด็กๆหาภาพก่อนในช่องขวามือเนี่ยนะคะว่าช่องซ้ายมือเนี่ยมีภาพไหนที่ตรงกับช่องขวามือบ้างนะคะ ก็ให้กากบาทลงไปนะคะ อย่างเช่นเลยอ่ะช่องขวาขวามือเลขหนึ่งก่อนเลยอ่ะขวามือเลขหนึ่งรูปแรกคือรูปอะไรคะ สิงโต ให้เด็กๆลองหาสิคะว่าในช่องซ้ายมือเนี่ยมีสิงโตไหมคะ ถ้ามีนี่ไงเจอแล้ว เด็กๆก็กากบาทลงไปเลยค่ะ แค่นี้เองง่ายไหมคะ ให้เด็กๆนะคะทำทั้งหนึ่งและสองเลยนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็มาส่งครูอ้อมเปิดเทอมได้เลยนะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ง่ายใช่ไหมคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ